จะอยู่กับกระดูกคอเสื่อมอย่างไรดี วันนี้หมอหยามีคำตอบค่ะ หากท่านเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีอาการปวดคอ ร้าวลงแขนมือชาเรื้อรังนะคะ แล้วไปหาคุณหมอค่ะ คุณหมอแจ้งว่าเป็นกระดูกคอเสื่อมนะคะ เราจะสามารถอยู่กับกระดูกคอเสื่อมอย่างไร โดยที่เรายังมีคุณภาพชีวิตที่ดีอยู่ วันนี้เรามาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เรามาทำความรู้จักโรคนี้กันค่ะ กระดูกคอเสื่อมนะคะ สามารถแบ่งได้เป็น 3 ระยะด้วยกันค่ะ ระยะแรกนะคะ เกิดจากการเสื่อมของหมอนรองกระดูกต้นคอค่ะ อาจทำให้หมอนรองกระดูกนะคะ ขาดสารน้ำในตัวมันลงไปบ้างค่ะทำให้มันอาจจะหดเล็กลงเตี้ยลงเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ายังไม่กดทับเส้นประสาทค่ะ คนไข้ก็อาจจะมีอาการปวดคอปวดบ่าได้ค่ะ ระยะที่2นะคะคือระยะที่เริ่มมีการกดทับเส้นประสาทแล้วค่ะทำให้คนไข้นะคะมีอาการปวดคอนะคะ ปวดบ่า ร้าวลงแขนมือชาแล้วค่ะ ระยะที่3นะคะเป็นระยะที่เรานะคะเป็นกระดูกคอเสื่อมมาสักพักหนึ่งแล้วค่ะ ดังนั้นร่างกายเรานะคะก็จึงพยายามที่จะลดการขยับของข้อต่อค่ะ มันจึงสร้างกระดูกขึ้นมานะคะ ซึ่งเรียกว่ากระดูกงอกนั่นเองค่ะ กระดูกงอกนี้แหละค่ะ จะทำการกดทับเส้นประสาทของเรานะคะ ก็จะทำให้มีอาการทั้งปวดคอปวดบ่า ร้าวลงแขนมือชา แล้วก็ยังมีอ่อนแรงร่วมด้วยนั่นเองค่ะ อาการกระดูกคอเสื่อมนะคะ อาจส่งผลกระทบต่อชีวิตคนไข้นะคะ มากเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจึงมีเคล็ดลับดีๆมาฝากค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ลดการก้มหน้าใช้คอมพิวเตอร์และก็มือถือนั่นเองค่ะ กระดูกคอของเรานะคะ สามารถรับน้ำหนักได้แบบมีขีดจำกัดค่ะ ศีรษะของเรานะคะ ถ้าเราตั้งตรงแบบนี้เนี่ยกระดูกต้นคอเรานะคะ จะรับน้ำหนักไปถึง 4-5 กิโลกรัมแล้วค่ะ แต่หากเราก้มหน้ามานิดนึงนะคะ ประมาณ 30 องศาค่ะ กระดูกต้นคอเรานะคะ จะรับน้ำหนักถึง 18 กิโลกรัมค่ะ แต่ถ้าเราก้มมาอีกนะคะ เป็น 60 องศาค่ะ กระดูกต้นคอของเรานะคะ ก็จะรับน้ำหนักถึง 27 กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเป็นน้ำหนักที่เยอะมากเลยนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ การก้มหน้าให้น้อยลงนะคะ ก็เป็นการ save กระดูกต้นคออย่างหนึ่งนั่นเองค่ะ ข้อ2นะคะก็คือการงดนอนหมอนสูงค่ะ แล้วก็ไม่นอนหมอนมากกว่า 1 ใบนั่นเองค่ะ เพราะว่าการนอนหมอนสูงนะคะทำร้ายทั้งกระดูกต้นคอ กล้ามเนื้อบริเวณต้นคอเป็นอย่างมากเลยนั่นเองนะคะ ข้อที่3นะคะ หากงานที่ท่านทำนะคะ เป็นงานที่ต้องก้มหน้าตลอดเวลา หรือว่าเงยหน้าตลอดเวลานะคะ เช่นช่างไฟหรือว่าช่างกลึงเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็จะแนะนำนะคะ ให้ท่านลดชั่วโมงการทำงานที่ต้องก้มหน้าให้ได้มากที่สุดค่ะ หรือว่าอาจจะหา support บางอย่างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ stand นะคะ ที่ทำให้เราก้มหน้าด้วยองศาที่น้อยลง อันนี้ก็จะเป็นการ save กระดูกต้นคอไปในตัวค่ะ และหากท่านเป็นกระดูกต้นคอเสื่อมนะคะ ท่านสามารถรักษาควบคู่กับการฝังเข็มแล้วก็ครอบแก้วนะคะ สามารถทำให้อาการปวดคอบ่าร้าวลงแขนมือชาลดลงค่ะ แล้วก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นด้วยนั่นเองค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ